เพชรกล้าวันนี้ให้กรีดนะปิงปองหนูให้กรีดนะสองตัวล่างออกมาเลยนะคะลูกเพชรกล้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ตรงๆเป็นแป้นแม่นๆเลยนะงวดที่33แล้วนะคะ ลูกนะ อันนี้เขาออกเลขหน้า3ตัวอยู่นะเพชรกล้าเอาตามที่พี่ใบให้ทุกคนถูกนะ ให้ลูกเพจทุกคนถูกนะเอาตามนี้เลยนะเพชรกล้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง
ตามนี้เลยนะ นี่ตามนี้เลยนะเพชรกล้าจ๋า ตามนี้เลยนี่ตามปิงปองหนูตรงๆแม่นๆทั้งบนทั้งล่างเลยได้ยิ่งดีนะเป็นไงพี่เดย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่
มีความหวังไหมวันนี้
แน่นอนครับถูกแน่นอนวันนี้
สองหลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เราต้องถูกเพราะว่าเรา มูเตรูเรามีของดีนะครับ ผมขอจากพระพิฆเนศก่อนเลย อันนี้เช่าบูชา 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มาขอกับพ่อปู่เวสสุวรรณนะครับอันนี้
เจ้าแห่งทรัพย์เจ้าแห่งโชคลาภ
เช่าบูชา 290 บาทนะครับ แล้วก็ขอจากกับว่านจับเงินจับทอง อันนี้เช่าบูชา 600 บาท แล้วก็สาริกาลิ้นทองเช่าบูชา 1,500 บาท
เป็นไงวันนี้มั่นใจขนาดไหนว่าจะได้มง
นะครับ มั่นใจมาก
สองตัวล่างสามตัวบนไปเลยทั้งล่างทั้งบนเลยนะ
ใช่ ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ลอตเตอรี่ด้วย
ลอตเตอรี่ด้วยครับผม
นะเพชรกล้าเก่งอยู่แล้วเนอะเพชรกล้าเก่งอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวให้ออกมาตรงๆ
ลุ้นกัน
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
เลยนะนี่เขาออกเลขหน้า3ตัวอยู่นะลูกนะ
เลขที่ออก
เดี๋ยวเลข 2ตัวเลขท้าย2ตัวล่างเป็นเลขหนูเลยนะ
7 4 1 7 4 1ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก 7 4 1
เดี๋ยวให้เป็นเลขปิงปองหนูเลยนะถ้าเป็นเลขท้าย 2ตัว ล่างนะ2ตัวล่างก็ตามนี้เลยนะคะเพชรก้า
รางวัลเลข
เพชรก้าเดี๋ยวเขาจะออกรางวัล2 ตัวล่างแล้วนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ให้หนูแม่นๆนะลูกนะให้แม่นๆนะให้คนแม่นๆนะให้ทุกคนมีโชคมีลาภ2ตัวล่างนะคะลูกเลขปิงปองหนูให้ออกมาทั้งล่างทั้งบนเลยนะ
หลักที่สาม
ตรงๆนะ ตามนี้เลยนะเพชรก้าตามที่พี่ให้คนนะเพชรก้าจ๋า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่
นี่เลข 2 ตัวล่างเลยนะ ลุ้นนะพี่เดย์จะออก2 ตัว
ลุ้นครับลุ้น
สาม
ล่างแล้ว
ครับ
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ขอให้ตรงตามเลขปิงปอง
ผู้ที่ยืน
มั่นใจนะ
น้อง
ประจำหลัก
มั่นใจนะ
มั่นใจครับอยู่ใน
นะคะนาย
เรา
เลขปิงปองน้อง
สิทธิพานิชพัฒน
มั่นใจในน้องเนาะ
ใช่ครับผม
พงศ์ ประธานกรรมการบริษัทสินแพทย์จำกัด
น้องให้มาต้องหลายงวดแล้วก็คงต้องไว้ใจน้องได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดถูกไม่ถูกไม่เป็นไร
ผู้ที่ยืนประจำหลักสิบดร.จตุรเทพโควินทวงศ์ผู้อำนวยการส่วนจัดการอุทยานแห่งชาติทางทะเลสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ
นะยังรักน้องเหมือนเดิมนะเพชรก้านะ ให้เขาหมุนออกมาเป็นเลขปิงปองหนูเลยนะ ลูกแรกเลยนะเพชรก้า นะเพชรก้านะมาแล้วเขาจะหมุนแล้วนะคะ นะให้ออกตรงๆเลยนะเพชรก้า ให้กรีดนะ โดนจิตโดนใจให้เขาหมุนออกมาเป็นเลขหนูนะเพชรก้าจ๋า มาแล้วมาแล้วตื่นเต้นจังเลยเพชรก้า ตามนี้นะให้กรีดนะ33งวดติดนะคะลูก ตามนี้นะ มาแล้วนะเพชรก้า ตื่นเต้นจังเลยถูกนะ33งวดติดนะเพชรก้านะ2ตัวล่างออกมาเลยนะกรีดนะ
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่16พฤศจิกายนพุทธศักราช 2563เลขที่ออก
กรีดนะเพชรก้า 46 46
46
4
46
46 46ฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วถูกถูก
ถูก ถูกที่แต่แม่บอกเขาให้
ถูกถูก
ครั้งนะคะ
3ตัวสุดท้ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
รางวัลเลขท้าย2 ตัว
46
46
งวดวันที่ 16
เป๊ะเลย
46 46
พฤศจิกายน
เป๊ะเลย
46
พุทธศักราช
46 46อ่ะ
46เป๊ะ
2563 เลขที่ออก
บอกแล้ว 46นี่ไงนี่ไง
ที่เขาให้ 3ตัวสุดท้ายอ่ะ
4 บอกไม่เอา 2แล้วก็6
แล้วก็ 6
4 6 ต่อกันเลย
4 6เป๊ะเลยเป๊ะเลย
อีก
สองตัวรางวัลเลขท้ายสาม
3 3 งวดติดเพชรกล้า
เป๊ะ
ตัวรางวัลเลข
เป๊ะ
ทำได้
ท้ายสองตัวออกไปครบ
เป๊ะเลย
46
เป๊ะเลย
แล้ว
ฉันบอกแล้ว
4 6
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
ฉันตีความว่า 61 ก็คือ 61ตัวไง
ใช่
มีหนึ่งรางวัล
นี่ไง
ใช่จะแบงค์บอก
เงินรางวัลรางวัล
นี่ไง
ใน
ละ
46
ไลฟ์สด
6 ล้านบาท
64นี่ไง บอกแล้วก็
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
เก่งเหลือ 3ตัวสุดท้ายด้วยนี่ไง
ใช่นี่ไงมี
100,000 บาทค่ะ
นี่ไงอ่ะถือ
อยู่ในคลิป ครับ
ดึงออกไปเลยดึงออกไปเลยแล้วก็ถือ
มีอยู่ในคลิป
ใช่ใช่เพชรก้าพี่ตีความถูกปิงปองหนูตรงๆเลย 46เนี่ยเรียงเลย
นี่ไง
พร้อมแล้วจะออกรางวัล
ที่จะแบงค์บอกเคาะ
เคาะเหลือ 3ตัว
ที่หนึ่ง
ใช่
ไง64เนี่ย 46 64 ใช่
ถ้าใครดูในไลฟ์สดจะรู้นะครับ
มาลุ้นรางวัลที่1กันพี่เดย์ถูกไหมถูกเยอะไหม
ใช่ ถูกแน่นอนถูก
โอ้ยเรามั่นใจในเพชรกล้าสักอย่าง
ถู กฮะ5,000 ถูก 5,000ใช่
โอ้ ซื้อ46หรือ64 เยอะกว่ากัน
ใช่ ใช่แล้วก็
เร็วๆเขาจบรางวัลที่1แล้ว
ในห้องหวยก็มีด้วยเป๊ะเป๊ะเลยนี่
โอ้ย เออ
นี่นี่นี่เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ใช่ใช่ใช่ ใครอยากเข้าห้องหวยพี่เดย์ก็ add ไลน์ไปเลยที่นี่
ครับไลน์แอด
นักเคนเดย์ at นักเคน
นักเคนเดย์
ที่หมุนอุปกรณ์
เดย์
2 นี่ครับอันนี้เลยอันนี้เลยนะครับ
ออกรางวัลจะให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะและท่านประธานกรรมการ
เข้าห้องหวยได้เลยครับลงทะเบียนตามนี้ผมให้
ใช่
สามารถคละกันดีแล้ว
เลขฟรีลงทะเบียนตามที่แอดมินบอก
อันนี้ฟรีนะไม่ต้องเสียรายเดือนนะ
ท่านกรรมการออกรางวัลยกคันยก
@naksndy เลข 2นะครับ
โอเค
ครับผม
ดีใจด้วยเพชรกล้าพี่ไม่ได้
ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้าน
เป๊ะ
ซื้อเพราะว่าพี่อยากให้ทุกคนถูก
หน้า จากนั้นจะให้
เป๊ะ
เพราะว่าปิงปองน้องง่ายมากเลยไง 24 น้องบอกว่า 4ติดตัวตัวไหนตัวนั้นไม่
ลูกบอลภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ
ใช่ครับ
เอาไงเอาแค่ 4แล้วก็เอา 6มาใส่แค่นี้เองฉันตีความถูกเนี่ย
จนครบทั้ง 6 ลูก และท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์
ถูก
มีตั้งหลายใบแล้วก็เบอร์โทร
ออกรางวัลเปล่า ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะ
call center ฉันก็มี 6446อ่ะ
ใช่ก็
หมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอล
ยังบอกเลย
นี่ไงชัดๆเลยใบ24แล้วฉันไม่ชอบ24ฉันชอบ64
หมายเลขคละกัน
94แล้วนี้ก็มีเนี่ยโค้งแรกก็มี6446น้องเพชรกล้าทำสำเร็จนะกรีดยกเพจแน่นอน
ใช่ครับกรี๊ดเลย
ฉันบอกแล้วว่า24ฉันไม่ชอบแล้ว4ติดตัวไหนฉันบอกตั้งหลายงวดแล้ว
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่ไหมเพชรกล้าเพชรกล้า
ใช่
จะเปิดให้ผู้
เก่งมากเลย
ที่ลงทะเบียนแล้วทำรายการซื้อสลากงวดวันที่ 1ธันวาคม 2563 ในวันที่
เพชรกล้าเก่งมากเลยเพชรกล้าพี่รักหนู เพชรกล้า
19 พฤศจิกายน 2563 และจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่
ข้างบนน่ะข้างบน ให้คนที่ไม่ถูกบน
16 ธันวาคม 2563 ใน
ให้คนที่ไม่ถูกรักให้เขาถูกบนด้วยนะเพชรกล้า
ใช่
วันที่
ยัง
แล้ว
20และ 21 พฤศจิกายน
เหลือเลขอยู่อีกเนี่ย 96เอ้ย
ผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารกรุงไทยได้ทุก
อะไรนะ 6269 ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
สาขาตั้งแต่เปิดทำการ
อะไรนะ 6292 ก็ได้
และจะปิดระบบในเวลา
ครับ
2442ออกมาตรงๆได้เลยยิ่งดีเนาะเพชรกล้า
12 นาฬิกา
ใช่แล้วถูกต้องครับ
เนาะถ่ายฉันหน่อยฉันสวยวันนี้ฉันสวยวันนี้
ธนาคารกรุงไทยสามารถ
ระวังบังกล้อง
ครับผม
ติดต่อสอบถามคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา
อันนี้นิ้วมันจะโดนกล้อง สวยไหมคะวันนี้ สวยไหม
โช
ถึงเวลา 13 นาฬิกา
ว์อันนั้นโชว์อันนั้นที่ถือ
ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลาก
ใช่เพราะเจอแมง วันที่เรา
เข้าระบบ
ควักให้เหลือ 3
ไลฟ์สดวันเสาร์
ที่
ตัว
เขาเคาะให้เหลือ3 ตัวสุดท้าย
ลงทะเบียนไว้ผ่านการทำรายการ
ใช่
นะมี 2 4 6 4 4 6 9 4 4 9นี่แล้วก็ 62หรือ 92 เนี่ย
ภายในเวลา 18 นาฬิกา โดยที่ผู้ที่ทำรายการสลากจองไว้แล้วไม่สามารถเข้า
ใช่คลิปแรกก็มี
ใช่ในคลิปแรกโค้ง
ทำรายการสลากซื้อในงวดนี้
คลิป 2ก็มี
ทั้งโค้งแรกทั้งโค้ง
ทันที
ใช่
สอบถาม
สุดท้าย
ใช่มีหมดเลย 3 หน้ามีหมดเลยแล้วเขียนเป็นตัวที่2ด้วยฉันชอบ
รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลข
ใช่
มาก6446ฉันชอบมาก
024899999 ค่ะ
ใช่
นะเห็นไหมฉันมงลงแล้ว
มองลง
นี่
สวยด้วยมองลงด้วยเห็นไหมล่ะ
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการท่านนายได้รับเกียรติจากรองอธิบดี
ตีเลขเป๊ะเลยงวดนี้
เลขเป๊ะ
กรม
นะครับตีเลขน้องเพชร
เลยบอกแล้ว
การ
กล้าเป๊ะเลย
บอกแล้วว่าเลข 4ใกล้เลขไหนเลขนั้นไม่มา
นายปรีชาโกศรีพันธ์
ใช่ไห นะครูฉันก็ตัด 2ทิ้งฉันก็เอา 6 1
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข
ใช่
ตัว 6 1 หมายถึง 6 1 ตัวหรือ 9 1
ประจำหลักขึ้นมาครั้งละ 1 หลักนะคะ
หกหนึ่งตัวมาใส่กะซี
ตัวเอามาใส่ 4 หรือเอามาใส่
จะให้กรรมการออกรางวัลในลำดับใดเสี่ยงลูกยางหมายเลขเป็นลำดับก่อนหลัง
2 เพราะฉะนั้นเลขยังเหลืออยู่เราจะลุ้นรางวัลที่ 1
ได้นำลูกยาง
เย
เพราะว่าสังหรณ์
หมายเลข
้
ว่าอาจจะบนล่างเหรอพี่เด
ที่ได้ไปไว้ในหลักของตัวเองค่ะท่าน
ใช่
สังหรณ์ว่าเลขยังเหลืออยู่อาจจะทั้งบนทั้งล่างแล้วอยู่ใน3
ประธานได้เสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
ได้
ตัวนี้แหละหรือ
ครับ
หมายเลข
ไม่ก็อยู่ในพวกนี้แหละในลูกแรก
4 กรรมการ
ใช่
ถ้าออกมาเป็น 2 4 4
เออ
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวง
2 โหยขนลุกเลยนะหรือไม่ก็
กรีดเลย
มหาดไทย
4 4 2 2 4ก็คือเบิ้ล4 ก็ได้
นายพศินธนาสิริหัวหน้า
642ไปเลย
และระเบียบ 1 ส่วนเลขาธิการ
3 ตัวแตกลุ้นกัน
642 ไปเลย
สำนักงานสอบสวนและนิติการ
ลุ้นกันวันนี้โอ้เราใส่
เออ
จะเป็นผู้
สีเหลืองรับทรัพย์วันจันทร์นะคะ
อ่า
ลูกยางหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ยินดีด้วยกับลูกเพจที่คนทุกคนถูกถ้าใครซื้อ2 4 4 2อย่างเดียวก็ต้องรอลุ้นบนนะว่าจะมาไหมเดี๋ยวฉันถ่ายต่อ
ต้องรอบนนะ ครับผม
นะคะอุ้ยเพชรก้าดีใจกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด เอ้ย ถูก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 เดี๋ยวเขาจะออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว 3 ตัวบนแล้วนะนี่อ่ะ 4 6 ตรงๆเลยยังเหลือเลขหนูอยู่นะ
ได้ลูกยางหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการ เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
เพชรก้าเลข2ยังไม่ได้ใช้เลยนะใช้2 กับ6ก็ได้เหลือ2
ได้หมายเลข 1 กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
4ไปเลยนะคะลูกนะ เพชรก้าใกล้มาแล้วนะคะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
ให้คนที่เขาไม่ถูกล่างนะให้เขาถูกบนเลยนะเลขปิงปองหนูยังเหลืออยู่นะคะเพชรก้าตรงแม่นๆเลยนะเหลือทั้งหลายตัวนะเห็นไหมนะตอนนี้ก็ยังไม่ออกตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะให้ออกเลยนะ2ตัว3ตัวไปเลยนะเพชรก้า
นางสาวธนิยาในพินิจหัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี จะเป็นผู้เสี่ยงลูกยางหมายเลขต่อไปค่ะ
นี่นะ นี่เขียนมาตั้งแต่วันที่12พฤศจิกายนแล้วนะ นี่6 4 4 6ให้กลับกันเองนะงวดที่33น้องเพชรกล้าทำได้
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
ฉันบอกแล้วพี่เดว่างวดที่33เนี่ยเลข6จะต้องมาเลข3ไม่มาหรอก
ใช่
แต่ต้องรอดูตัวบน
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
นะรอดูตัวบนนะเพชรกล้านะ
ได้แก่กรรมการหมายเลข
ตามนี้นะเลขหนูยังเหลืออยู่เลยเนี่ย3 ตัวเนี่ย 2 4 6
3 กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนายสิทธิพานุพัฒนพงศ์ประธานกรรมการบริษัทสินแพทย์จำกัดจะเป็นผู้
1 เนี่ยพวกเนี้ยนะ
ถูกกันยกห้องเลย
ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอล
4
บางคน
หมายเลข
6
ก็ถูก 1,000 ถูก 500
ตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้าย
ถูกพอลูกปิงปองที่ฉันตีความใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
โหดีใจด้วยเนาะกรีดกันยกห้องเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
เพชรกล้าทำสำเร็จเนาะ
กรีด
ทุกคนรักหนูนะเขาจะออกรางวัลที่1แล้วนะคะลูกนะ
ได้ลูกบอลหมายเลขให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
กล้ามาแล้วมาแล้วรางวัลที่ 1 เสียงดังๆหน่อยเร็ว ดังๆกระหึ่มกระหึ่มเลย เพชรกล้าทำได้นะคะเพชรกล้า
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
ลูกปิงปองเหนือยังเหลืออยู่นะ ตามนี้นะคะ
มาตอนเล็กปิงปองนะ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่16พฤศจิกาย
มาลุ้น ลุ้น
นพุทธศักราช
ลุ้นลุ้น กรีดนะเพชรกล้าให้กรีด
ขอ
2563
นะ
ข้าพเจ้ามีโชคลาภถูกหวยวันนี้ด้วยเถิดสาธุ
เลขที่ออก
หก
972 6 6
หกล้าน
หกดอก
1
หก
หกดอกเลขที่สอง
9 7 2
ลูกที่สองหกดอกหกดอก
6 1
หกดอก
หกหกหนึ่ง
นะคะ
หกหนึ่
หกหกดอกหกดอก
ง เป๊ะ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 
หกดอก ทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่างไม่มีอะไรเกินคำว่าเป๊ะอีกแล้ว
หกดอก ไม่มีอะไรกันเลย
2 6 6 1โดยที่
เพชรก้า โอ้ ย
อ้าว
รางวัลที่1
โอ้ย
หน้าไปหน้าไป
มีรางวัลข้างเคียงจำนวน 2 รางวัล
โอ้ย โอ้ยตายแล้วเพชร
อ้าว
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่
ก้าพี่รักดู
โอ้
หมายเลข
ยเป๊ะ
9
โอ้
เลย
7
ยเป็น
ลูก
2
เลย
เดี๋ยวน้องจะดี
6 6 0
โอ้
เพชรก้า
9 7
ย
หกดอกเพชรก้า
2 6 6 0
เป๊ะเล
โอ้ย
ย
และ
แต่วันนี้ฉันไม่ร้องไห้เพราะฉันรู้สึกว่าฉันชิลว่าน้อง
9 7 2 6
ใช่วันนี้เรา
ร้องไห้เป็นเพื่อน
2 9 7
ลุ้นชิวมาก
ใช่ใช่
ทั้งบน
2 6
เราชิล
ทั้งล่างเลย
เรามีความรู้สึกว่าน้องต้องให้สูงเข้ามานี่ลูกเพชรก้า
2
สูงสูงบนล่างเลยเพชรก้าโอ้ยคนซื้อ 6116 เยอะนะนี่ฉันก็มีเขียนด้วยเอามาเอามาเอามา
รางวัลที่ 1ที่ 2 แสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่
เขียนด้วยนี่
เออ
อยู่ไหนวะเนี่ยตัวกันตัวกันอยู่ในตัวกันเห็นไหมซูมมาตัวกันสี่เหลี่ยมอ่ะ
นี่ นี่ครับเห็นครับเนี่ย
1661
ครับผมเขียนไว้บอกไว้อยู่แล้ว
1991 ใช่อยู่ในนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้น้องเพชรกล้าทำสำเร็จ33งวดฉลอ้
เย
งร่างใหม่ฉลองพิมพ์ปานุมาเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำเสียงเล็กๆเราทำเสียงใหญ่ไม่ได้วันนี้โอ้ยเราดีใจเสี
เอ้ ยถูกต้อง เออ เราดีใจเกิน เออ
ยงอันนี้ออกเลยนะเสียงสายป่านสายป่าน
ไปบ้านได้อยู่ไหน
เสียงสายป่านออกเลยนะไม่ได้เพชรกล้าแล้วก็มีท่าประจำหนูทั้งบนทั้งล่างเล้
เย
ย เพชรกล้าแบบนึงนะเราต้องมีท่าประจำของเรานะ
เย
พิมพ์ปานุมาฉลองร่างใหม่
้ เย
ฉล้องความเป็นหญิงของพิมพ์ปานุมานะคะดีใจกับน้องเพชรกล้าด้วย33งวดเดี๋ยวเราตะโกน 33งวดนะ
33 งวด อ่ะ 33 งวด
33 งวด 33 งวด
33 งวด
33 งวดเย้
33 งวดเย้
4 6 6 1 4 6 6 6 1 4 6 6 6 1เย
4 4 6 6 1 4 6 และ 6 1 4 6 และ 6 1เย้
้
เย้
โอ้ยเพชรกล้าโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อีกตัวหนึ่งให้น้องใกล้ๆอีกองค์หนึ่งองค์ตุ๊กตาเย้
อีกอนนึง นี่ เย้
เย้ 2 3 3งวด
33งวด ขอบคุณมากทั้งบนทั้งล่างเลยนี่
เย
หน้าจอ้ ถ่ายหน้าจอไปเลย 6 1 4 6 ตรงๆเลย
เน่ เป๊ะเลย เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ตรงๆเลยนี่
นี่บอกไว้หมดมีหมดมีหมดทุกตัว
นี่ 6 1มีหมดทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นไหม
นะ
มีเลขกันด้วย เป็นไงล่ะ
นะ
ใครลบหลู่น้องเพชรกล้าไม่ได้แล้วนะ
ครับผม
ใช่ไหมองค์แม่ลง นี่คือร่างที่แท้จริงของอีฉันพระแม่อุมาพระแม่กาลีพระแม่ทุรคาพระแม่ลักษมีพระแม่สรัสวตีมหาเทวีทั้งสามลงมาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า
อ่า
นี่ นะใบเลขแม่นมากงวดนี้ขอบอกองค์แม่ลงแล้วค่ะ
อ่า
บางทีอาจารย์แบงค์แต่งหญิงนะคะอาจจะแม่นมากกว่า100งวดติดพันงวดติดทางผ่าน
อ่า นั่นน่ะสิ ต่อไปถ้าแต่งหญิงพระแม่อุมาก็จะมาให้พรอีก
นี่ใช่
สมกับชื่อเลย
นี่ยังไม่มีหลีนะถ้ามีหลีนี่แบบรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
เออเป็นหญิงเต็มตัวพระแม่ประทานพร
6ตัว ใช่ใบ6ตัวเรียงเลยพรุบ คุณจะหาซื้อลอตเตอรี่6ตัวได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
เออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวถ่ายพี่เดย์บ้าง
โอเค มา
มาถ่ายพี่เดย์บ้าง
ทั้งห้องก็กรี๊ดกันหมดเลยเพราะอะไรนี่นะทั้งห้อง
ทางห้อง มันไม่ใช่ 2442เพราะว่าอะไร
ก็กรี๊ดกันนี่เลขอะไร
6 1 6 4บนล่าง
61แล้วนี่อะไร 6446
โอ้ยพี่เดย์อะ
แตกบนล่างเลย
ไม่ได้คิดเองซะหน่อย
อ้าวมันก็มาจากเลขปิงปองน้องบวกกับสูตรด้วยหลายๆกันผสมผสานกันไป
มาจากปิงปองน้องหมดละแหละว้าย นี่ ไม่ปกติลูกที่สองน้องไม่ค่อยให้นะ
ใช่
นี่มาลูก2 6 1 ตรงๆเลย
ใช่ สี่อย่างเดียวกับเอาหก
นี่ไง ที่เอามาทำเป็นไขว้กันน่ะบอกแล้วเอามาตรงๆหน่อยที่เอามาเป็นไขว้กันเห็นไหมล่ะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยอะกรีดเลย
อ่า กรี๊ดเลยกรี๊ดแตกเลย
กรีดบนกรีดล่างเลยเนี่ย 6 1 4 6บอกแล้วว่า 4ติดตัวไหนเราอาจารย์แบงค์เคยสอนว่า4คือ0
ขอบอกนะ 61
0แปลว่าไม่มีค่าติดตัวไหนเลขนั้นดับ2ไม่มาฉันบอกแล้วงวดที่33เลข3ไม่มาด้วยแล้วก็มาเลข6มา6 บน6ล่างเลย
ครับ ใช่ อืม ใช่แล้ว
มาจริง
61ข้าพเจ้าได้10,000
ว้าย
46ก็จะอีกได้อีก 5,000
นี่ปกติน้องเพชรก้าไม่ค่อยให้ลูกที่สองนะ
ใช่ แสดงว่าน้องเมตตาเรามากนะครับ
เมตตาบนล่างเลยงวดเนี้ย
แล้วก็อยากให้คนที่มาตามเพจแท้เพจจริงนะครับ
ใช
ที่เรามาเปิดใหม่เนี่ย
่
ตาม 110,000 คนเนี่ย คนที่รักน้องจริง ๆ กลับมาตามน้องเหมือนเดิม อย่าลืมเข้าเพจจริง
ใช่
เพจจริงข้างบนจะเป็นวิดีโอนะครับ บนหัวเพจจะเป็นวิดีโอ
ไม่เพจปลอมเดี๋ยวนี้ก็มีวิดีโอแล้วมันเอามาก๊อปเราไปได้
นั่นแหละครับ ไม่รู้แหละ ตามเพจจริงให้เจอ ตามพวกเราให้เจอนะครับ
คนตาม100,000 กว่าคนแล้วนะตอนนี้เพจจริงนะนี่ใช่นี่110,000
110,000ครับผม
กว่าคนมี6494มี
ครับ
1661ด้วยนี่
ใช่แล้วและ
ใบนี้เยอะแต่ใบนี้น้อยนี่ใบนี้น้อยแต่มีแค่ล่างตัวเดียว 6446 ใครตามปิงปอง
ครับ ครับผม เรียกได้ว่าแตกกันยกห้องนะครับแตกกันยกห้องผมนะครับ
แตกยกห้องเลยยกเพจเลย
ห้องหวยนะครับสำหรับใครอยากเข้าห้องหวยครับนะครับ ฟรีครับผม ผมให้เลขฟรีนะครับ add มาที่ Line แอดนะครับ @nakshenday เลข2 @nakshenday เลข2ลงทะเบียนตามที่แอดมินบอกทำตามนี้ วันนี้รับแค่ 20 ท่านครับผม
โอเคสำหรับใครที่อยากได้รับวัตถุมงคลจากเอไป
ใช่ แน่นอนครับ เหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับสิ่งแรกที่ผมขอก็คือ
นี่ แคปเบอร์ไว้ก่อน
ผมขอกับองค์พระพิฆเนศก่อน ให้พระพิฆเนศปางเศรษฐีปางนี้ประทานโชคลาภให้กับผม
ปังทั้งพิเศษ
ผมขอให้ท่านให้ผมเนี่ยมีชัยชนะนะครับ เหนือตัวเลขมีความสำเร็จเหนือตัวเลข